หลังจากการรับบัพติศมา ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของบุตรแห่งมนุษย์เริ่มต้นขึ้น ไม่ใช่ในเมืองที่พลุกพล่าน แต่เป็นในถิ่นทุรกันดารที่ไร้ผู้คน พระองค์ทรงยอมให้ความหิวและความอ้างว้างเป็นครูฝึก มุ่งหน้าสู่ดินแดนที่พระเจ้าดูเหมือนจะหลบซ่อน เพื่อเผชิญหน้ากับความอ่อนแอของเนื้อหนัง ในความเงียบงันที่ลึกที่สุด เสียงเพรียกจากสวรรค์ชัดเจนกว่าที่เคย ความหิวทางกายเริ่มถูกเติมเต็มด้วยมานาแห่งจิตวิญญาณ สิบวันผ่านไป ทะเลทรายเริ่มทำหน้าที่ของมัน ร่างกายที่ถูกรังสรรค์จากดินเริ่มประท้วงต่อความอดอยาก เมื่อร่างกายอ่อนแลลง จิตวิญญาณกลับขยายใหญ่ขึ้น พระองค์ทรงรับรู้ถึงการมีอยู่ของทุกสรรพสิ่ง แม้แต่เสียงกระซิบของทรายที่ถูกลมพัด ในวันสุดท้าย เมื่อขีดจำกัดของมนุษย์ถูกทดสอบจนถึงที่สุด ผู้ล่อลวงจึงปรากฏกายอยู่ในเงามืด
ถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้า จงสั่งให้ก้อนหินเหล่านี้กลายเป็นขนมปังเสียสิ
มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวไม่ได้ แต่ต้องดำรงอยู่ด้วยทุกคำที่มาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
มารนำพระองค์ไปยังนครศักดิ์สิทธิ์ ยืนบนจุดสูงสุดของพระวิหาร เพื่อทดสอบความไว้วางใจในการคุ้มครองจากเบื้องบน
โจรลงไปเถิด เพื่อพิสูจน์ว่าพระเจ้าของท่านจะไม่ทอดทิ้งท่านให้บอบช้ำ
อย่าลองดีพระเจ้าผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเจ้า
ในความพยายามครั้งสุดท้าย มารร้ายแสดงให้เห็นอาณาจักรที่รุ่งโรจน์ทั่วโลก ทั้งอำนาจวาสนาและความมั่งคั่งที่มนุษย์ถวิลหา
ทั้งหมดนี้จะเป็นของท่าน เพียงแค่ท่านกราบลงและนมัสการเราเพียงครั้งเดียว
ไปเสียให้พ้นเจ้าซาตาน เพราะมีคำเขียนไว้ว่า จงนมัสการและปรนนิบัติพระเจ้าแต่ผู้เดียว
เมื่อความเท็จพ่ายแพ้ต่อความบริสุทธิ์ มารร้ายก็ละพระองค์ไปชั่วคราว ทิ้งไว้เพียงชัยชนะที่แลกมาด้วยความอดทนอันยิ่งใหญ่ ทูตสวรรค์ลงมาปรากฏกายเพื่อปรนนิบัติพระองค์ ความเหนื่อยล้าถูกลบเลือนด้วยสัมผัสจากสวรรค์ที่รินไหลเข้าสู่จิตใจ การทดลองสิ้นสุดลง แต่การไถ่บาปเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม พระองค์ทรงเดินกลับสู่โลก ไม่ใช่อย่างถูกทอดทิ้ง แต่ในฐานะความหวังเดียวที่จะนำแสงสว่างมาสู่ผู้ที่มืดมน เสียงเพรียกจากถิ่นทุรกันดารกลายเป็นข่าวดีสำหรับคนทั้งโลก แผ่นดินของพระเจ้ามาใกล้ท่านทั้งหลายแล้ว ทางข้างหน้าคือความเจ็บปวด แต่ชัยชนะครั้งนี้พิสูจน์แล้วว่า ความรักของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่กว่าความตายและทุกอำนาจในโลกนี้